แรกมีตอนนี้จะพาคุณไปพบกับสวนลอยแห่งกรุงบาบิโลนหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกกันครับสวนลอยบาบิโลนตั้งอยู่บนแม่น้ำยูเฟรติสในประเทศอิรักในปัจจุบันสร้างโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่3แห่งกรุงบาบิโลเนียนสร้างให้แก่มเหสีของพระองค์ชื่อพระนางเซมิรามิสสร้างขึ้นเมื่อ600 ปีก่อนคริสตศักราชสูงประมาณ75 ฟุตกินพื้นที่ถึง400 ตารางฟุตระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆมีระบบชลประทานชักน้ำจากแม่น้ำไทกริสไปทำเป็นน้ำตกและนำไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดทั้งปีปัจจุบันทั้งสวนและผนังทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือซากแล้วบาบิโลนเป็นนครของชาวเซไมต์กลุ่มหนึ่งอยู่ทางภาคใต้ของบริเวณเมโสโปเตเมียเมื่อประมาณ 2,300 ปีก่อนคริสตศักราชซึ่งพัฒนาต่อๆมาเป็นนครใหญ่และสวยงามมากแห่งหนึ่งของโลกมีกำแพงเมืองล้อมรอบตัวเมืองเป็นระยะทางถึงเกือบ8 กิโลเมตรมีหอคอยกั้นระหว่างกำแพงเป็นระยะระยะมีประตูเมือง8แห่งเข้าสู่ภายในตัวเมืองตัวอาคารสร้างด้วยอิฐตรงประตูเมืองวาดภาพเป็นรูปสัตว์นับร้อยๆภาพตกแต่งสวยงามมีถนนบนกำแพงเมืองกว้างพอให้ทหารเดินได้รอบๆเมืองเพื่อป้องกันข้าศึกภายในกำแพงเมืองเข้าไปเป็นที่ตั้งของพระราชวังกษัตริย์และวิหารทางศาสนาซิกกุรัตลักษณะคล้ายพีระมิดยุคแรกๆคือเป็นชั้นๆไม่เรียบการที่บาบิโลนมีวิหารรูปซิกกุรัตแสดงให้เห็นว่ามีอิทธิพลมาจากชาวซูเมเรียนที่อาศัยในดินแดนแถบนี้มาก่อนซิกกุรัตโบสถ์ทางศาสนาของบาบิโลนมีความสูงถึง300 ฟุตหรือประมาณ100 เมตรเลยทีเดียวสร้างเป็นชั้นเฉลียง8ชั้นมีบันไดเวียนขึ้นไปบนยอดสูงสุดเป็นที่ตั้งของเทวสถานประชาชนที่อยู่ห่างออกไปหลายไมล์สามารถมองเห็นเทวสถานบนยอดซิกกุรัตได้อย่างชัดเจนผู้สร้างคงมีความหมายให้เทวสถานเชื่อมกับเขตแดนสวรรค์สวนลอยแห่งบาบิโลนแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีทางการเกษตรและการชลประทานชั้นสูงที่สามารถยกสวนพืชไปปลูกบนพระราชวังได้อย่างสวยงามนอกจากนั้นยังมีวิหารสวยงามและพระราชวังอีกหลายแห่งในบริเวณตัวเมืองส่วนชาวบ้านสร้างที่พักด้วยดินอยู่รอบๆเมืองกรุงบาบิโลนกลายเป็นศูนย์กลางการค้าของประชาชนหลายกลุ่มในดินแดนเมโสโปเตเมียจึงมีการพัฒนาความเจริญอย่างมากและรวดเร็วมีความรู้ในเรื่องของการนับเลขบวกเลขและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพื่อใช้ในการคำนวณเช่นสูตรคูณและการใช้เลข10ซึ่งต่อมาชาวยุโรปได้นำมาใช้นอกจากนั้นยังมีความรู้ด้านดาราศาสตร์สูงเนื่องจากบริเวณที่ตั้งของกรุงบาบิโลนไม่มีเมฆปิดบังและเป็นชนกลุ่มแรกๆของโลกที่รู้จักดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์อีก5ดวงมีความแตกต่างจากดวงดาวอื่นๆจนสามารถทำปฏิทินรุ่นแรกๆของโลกได้โดยกำหนดให้1เดือนมี28วันแยกเป็น4สัปดาห์สัปดาห์ละ7วันโดยตั้งชื่อตามดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์อีก5ดวงต่อมาชาวโรมันได้เอาแนวความคิดเรื่อง1สัปดาห์มี7วันจากชาวบาบิโลนและใช้ต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้นแรกมีจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาทุกคำตอบ ติดตามฟังแรกมีได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ